ต่อเนื่องชนะ60ฮะ เซี่ยวหลินยีนะฮะโอ้ไม่ดีตรงยีหรือเปล่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บรายชื่อต่อไปนะไป มา ขอ สปินไปอีกสัก80รอบ เซาหลินเซาหลินงะเกมเซาหลินงะ ช้าว่ะเปิดเทอร์โบแม่งเพื่อความมันไงก็เสียมาแล้วล่ะครับวันนี้ โอ้โห มา เดี๋ยวขอรันรายชื่ออีกหนึ่งครั้งนะคุณฝนนะคุณฝนนะ คุณเสือนะฮะคุณเสือคุณฟิตขับเวฟนะฮะคุณชายบอลนะคุณสุดจัดครับคุณตั้มนะฮะคุณเปรียนะฮะคุณแบงค์ครับคุณสไปร์นะคุณฉัดไงจากไครานะฮะ คุณทุนฟรีนะฮะคุณตองหนึ่งใช่ไหมฮะ อะไรฮะคุณอะไรฮะคุณไนซี่ผัวงอนดูเดอะปังไงโอ้รางวัลก็โตไปฮะขอดูรายชื่อไปฮะนี่ฮะ1,000 กว่าบาทนะคุณแชร์คุณเฮหรือเปล่าฮะคุณโนหนึ่งฮะคุณโนหนึ่งฮะ ใครที่เข้ามาขอเก็บรายชื่อต่อเนี่ยฮะใครที่มึงเข้ามาครับพิมพ์99ตามชื่อรายมารุ้นรางวัลไป เราจะมาเฉลี่ยดีกว่าฮะเฉลี่ยฮะ 50% ของรายชื่อดีกว่าฮะ มี20ก็เอาไป10รางวัลมี10เอาไป5รางวัลมี30เอาไป15รางวัลมี40เอาไปอีก20รางวัลครับ มาฮะ ขอเลือกก่อนขอเลือก ไปฮะขอเลือกฮะนี่ฮะ เริ่มไปดีมา2 1ยังไงต่อ ยังไงต่อไปก็ไหวเชื่อไหมโล้นไอ้อ้วนโล้นไอ้เหี้ย เกมนี้ไม่ดีค่ะโอ้ย ทำไมฮะ ทำไมถือว่าไม่ดีฮะเกมหรือคนฮะไม่ดี โอ้นักเตะเซี่ยวหลินยี่ เซี่ยวหลินยี่ อะไรของคุณอารยาฮะอารยาฮะ ชื่อคุ้นๆนะฮะ ไปต่ออีก5ครั้งนะฮะ มาครับขอเก็บรายชื่อเป็นครั้งสุดท้ายเราจะมาลุ้นรางวัลก่อนลงไลฟ์ไป ยังไงก็ไม่ได้ละมาเราขึ้นมา 30,000 แล้วนะ เมื่อกี้ลงไปฮะมา ต่อเนื่องฮะชนะ60ฮะ เซี่ยวหลินยีนะฮะโอ้ไม่ดีตรงยีหรือเปล่า อะไรอ่ะ คนไม่ดีนี่หว่า ผมคนดีนะผมไม่กินเหล้าดูดบุหรี่นะผมไม่เอาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับมา สุดท้ายท้ายสุดมา นี่ฮะวายเชื่อไปเซี่ยวหลินยี เอาไงก็เอาเซี่ยวหลินยีนะ เซี่ยวหลินยียีใบตรงๆเลยป่ะยีใบป่ะโอ้โห จัดจ้านครับจัดจ้านนะฮะ99จัดจ้านครับสวัสดีครับ มานี่ครับรางวัลก้อนโตไปอีกดิ 1,000 กว่าบาทนะฮะ พอใจยังฮะ นักเตะเซี่ยวหลินยีฮะ มานี่ฮะช่องกลางไอ้โรน5ช่องอ่ะ ไป200 บาท มาครับผมต่อเนื่องไปอีก7ครั้งมารุ้นรางวัลกันดีกว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วครับตามนั้นไม่มีใครแล้วใช่ไหมครับ ขอจับเวลา1